สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ 15 มิถุนายน 2567 มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะสิอยู่ที่ 34 ถึง 38 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ 25 ถึง 28 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ ต่อมาสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 21 มิถุนายนค่ะ ในช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 20 มิถุนายน บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะจะอยู่ที่ 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะจะอยู่ที่ 24 ถึง 28 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 21 มิถุนายน บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะก็จะอยู่ที่ 32 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะจะอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายเด้อค่ะเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและการระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน